สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเปลี่ยนไฟตัดหมอกกันนะครับเป็นไฟตัดหมอกของ ดีแม็ก นะครับอันที่ผมถืออยู่นี่ก็คือเป็นของแท้นะครับเป็นของแท้เบิกศูนย์เลยมาพร้อมกับหลอดเลยนะครับหลอดก็เป็นของแท้เป็นมาตรฐานนะครับอ่ามียี่ห้อมาตรฐานนะครับแล้วก็สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนนะครับคันนี้นี่ลูกค้ากำลังจะเดินทางกลางคืนนะครับก็โชคดีนะครับที่หันไปเห็นก่อนนะครับติดเครื่องรอทีมงานอยู่นะครับแล้วก็โชคดีที่หันไปเห็นนะครับนี่ลองสังเกตดูนะครับคือสาเหตุเนี่ยมาจากหลอดที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับทำให้เกิดไฟไหม้ที่บริเวณหลังโคมไฟตัดหมอกนะครับอ่าลองสังเกตดูนะครับนี่คือมันไหม้ไปแล้วนะครับ เริ่มติดเสื้อของโคมไฟตัดหมอกแล้วนะครับแล้วกำลังจะลามไปที่ตัวกันชนนะครับแล้วก็กันชนเนี่ยก็เป็นพลาสติกนะครับนี่นี่ลองดูตัวหลอดมันนะครับนี่หลอดของเทียมนะครับหลอดของเทียมหลอดที่ไม่ได้มาตรฐานหลอดที่ไม่มีคุณภาพนะครับ อ่ามันก็จะร้อนจัดร้อนจนไฟติดนะครับอ่าลองสังเกตดูนะครับนี่ก็คือใครที่ใช้อยู่นะครับก็ต้องระวังต้องดูแลกันหน่อยนะครับสำหรับหลอดไฟที่เป็นของเทียมนะครับของไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเราก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าอยากจะใช้ของถูกเนี่ยเราก็ต้องหมั่นดูแลหมั่นตรวจสอบนะครับสำหรับคันนี้นี่ก็โชคดีไปนะครับที่ลูกค้าหันไปเห็นเสียก่อนนะครับไม่งั้นก็วอดวายแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับระวังกันไว้ฝากมาเตือนกันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผม